ไหนไปดูซิว่าเกมเมล่อน Playground มันอัปเดตอีกปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยด้านบนอ่ะพอได้แล้วด้านบนนู่นนั่นน่ะพอได้แล้ว เฮ้ย ติดตามไว้เยอะก็เป็นแบบนี้แหละ แจ้งเตือนกันมา เมลอนใช่ไหม แล้วก็ จะจำไม่ผิด โอ้โหอัปเดต โคตรไวแล้วมาอัปเดตเมื่อวาน ว้าว อัปเดตไวจังฟะ แป๊บแป๊บก็อัปเดตแป๊บแป๊บก็อัปเดต สุดยอด เดี๋ยวไปดูกันเลย เจ้าของเกมนี้เขาไม่เล่นอะไรเพิ่มเติมเหรอ ไหนดูสิ ไม่มีด่านใหม่แฮะ แต่มันน่าจะมีของใหม่ใช่มันต้องมีของใหม่ด้วย รอไปสักพักหนึ่ง ให้นานจังฟะ เฮ้ยยูวันมันจะนานเกินไปแล้วนะ มาสักที ของไม่เพิ่มนะ มันไม่มีอะไรเพิ่มมานะ ดูทรงแล้วมันไม่มีอะไรเพิ่มมาเลยสักนิดเดียวอะ ขอร้องเถอะมันไม่มีจริงๆ ต้องมีสักนิดสิ เอ๊ะเราว่ามัน moonwalk ได้ แป๊บนึงนะมัน moonwalk ได้ใช่ไหม โอ้โห มันรู้สึกร้อนแปลกๆ เอ้ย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 รู้สึกเหมือน รู้สึกร้อนแปลกๆหลอนอ่ะ มันหลอน ทำไงวะ โอ้มันรู้สึกหลอนแปลกๆว้าวร้อนร้อน อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มันเกิดว่าอะไรขึ้นวะนี่ ว้าว ปกติมันจะเป็นหน้าด้านข้างใช่ไหมอันนี้โอ้โห อะไรกันปะเนี่ย มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ดูเลย ตาย บอกเลยว่าตายโอ้ นี่มันบ้าเลยวะเนี่ย นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ฟะ โอ้ แป๊บๆก็อัปเดตแป๊บๆก็อัปเดต โอ้ my god โอ้ โห นี่คิดตัวอย่างอัปเดตไม่ออกเลยเนี่ยมันหันหน้าแค่ นี้เองนะ โอ้ มันต้องมีหัวใจด้วยสิ ดาบแดงมาเลยครับตอนนี้ดาบแดงเลย เย็ดแค่หน้ามันดู หน้ามัน โคตรหลอนอ่ะ มันเหมือนโดนจ้องอยู่ตลอดเวลา อีหันหลังไปก็เหมือนโดนจ้องอยู่ไอ้ตุ๋ยจะตื่นขึ้นนี่ อี ใส่หมวกพยาบาล มันก็ยังรู้สึกเหมือนร้อนๆอ่ะ มันเหมือนร้อนมากเลยมันร้อนอ่ะ โอ้โหทำไงปะ โอ้โห มันหันหน้าทำไมวะ เฮ้ย รู้สึกร้อนแปลกๆอ่ะ อิงคือนี่ หลอนมันน่ะหลอนหน้ามัน ยังคอ อิงคือ หลอนมันน่ะมันหลอนนะ เหมือนโดนจ้องอยู่ตลอดเวลาปากมัน วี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  วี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  วี มันน่าจะมีผลต่อซีรีส์สายลับด้วยดิ มันน่าจะมีผลต่อซีรีส์สายลับด้วยแหละครับหันหน้าแบบเนี้ย มันจะมีผลต่อซีรีส์สายลับเป็นอย่างมากเลยมองโดนมองตลอดเวลา เฮ้ยไปใส่เตียวโอเค เนี่ยมันมีผลมากเลย มันมีผลต่อซีรีส์สายลับมากดู แต่ตัวเอกนี่ดิ มันเป็นอย่างเงี้ย นี่จะต่อยแกะยะ ไหนดูช่างแอร์ในตำนานสิ ไหนดูช่างแอร์ในตำนานว่ามันจะเป็นแบบไหน ไต่ มันมองข้าง เย่เย่เย่โอ้โห มันมองแบบนี้ตลอดเวลารู้สึกร้อนแปลกๆเว้ย เฮ้ย มันหลอนมากเลยนะ เหมือนโดนมองแบบเนี้ย